สวัสดีค่ะทุกคน รอบนี้แพรจะพาไปตะลุยกินตะลุยเที่ยวที่ไต้หวันเป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืน คลิปนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ ตอนค่ะ อันนี้เป็นตอนที่ หนึ่ง ซึ่งวันแรกของการเดินทางนะคะ เราเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เสร็จแล้วก็นั่งสายการบิน China Airlines รอบนี้แพรนั่งแบบ full service ไปนะคะ แล้วพอมาถึงที่สนามบินนะคะ เราก็เช็คอินค่ะ เพื่อรับตั๋วเครื่องบิน เสร็จแล้วก็โหลดกระเป๋า จากนั้นนะคะก็ไปรอที่ gate เพื่อเดินทางค่ะ โดยการนั่งเครื่องบินนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็มาถึงที่สนามบินเถาหยวน และหลังจากที่รับกระเป๋าเสร็จนะคะ เราก็ลงมานั่ง เอ็ม อาร์ ที ค่ะ เพื่อเดินทางจากสนามบินไปที่ไทเป Main Station ค่ารถคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ แล้วแพรก็แลก Easy Card ด้วยค่ะ ค่าบัตร หนึ่งร้อย ที่เหลือก็เติมเป็นเงินเอาไว้ใช้เดินทางตอนขึ้นรถไฟกับขึ้นรถบัสในเมืองนะคะ และพอนั่งรถไฟมาถึงไทเป Main Station นะคะ เราก็ไปเช็คอินที่พักกันก่อนค่ะ โดยเราจะเดินไปที่โซน C ไปที่โซน ซี สี่ หรือ แซด สี่ ค่ะ เพื่อขึ้นลิฟต์ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปเดินไปอีกนิดนึงก็ถึงหน้าที่พักเลย โดยที่พักเรานะคะจะอยู่ตรงข้ามไทเป Main เลยค่ะ เป็นตึกสีน้ำตาล ขึ้นไปเช็คอินที่ชั้น ห้า ก่อนนะคะ แต่ว่าห้องพักก็จะอยู่ที่ชั้น สาม ค่ะ แล้วก็ลงลิฟต์มา แล้วก็เดินไปที่ห้องพักได้เลย ตัวห้องพักนะคะสะอาดสะอ้านดี มีของใช้ให้ในห้อง แล้วก็มีระบบน้ำอุ่น ที่สำคัญนะคะ เตียงนุ่มไม่แข็ง แล้วก็ใกล้สถานีไทเป Main Station ด้วยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็กลับไปลงที่สถานีรถไฟค่ะ ไปขึ้นรถไฟสายสีแดง ตันสุยซินอีไลน์โดยค่าตั๋วนะคะ เราจะใช้ Easy Card แตะค่ะ เสร็จแล้วก็เดินลงไปรอรถไฟได้เลย แล้วจากนั้นนะคะ เราจะนั่งรถไฟไปลงสถานีเจี้ยนฐานค่ะ เดินออกทางออกหนึ่งก็จะเจอตลาดชื่อหลิน Night Market แล้วค่ะพอถึงขาออกก็แตะ Easy Card เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปที่ตลาดได้เลย ซึ่งตลาดนี้นะคะ ของกินเยอะมากค่ะ ร้านแรกที่เราจัดนะคะ เป็นไก่ทอดที่เขาจะเอาไปชุบซอสบาร์บีคิวแล้วเอามาย่าง ซึ่งตัวไก่ทอดนะคะ คือชิ้นใหญ่มากค่ะ ชิ้นละ เก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน พอทอดเสร็จนะคะ เขาก็จะเอาไปชุบซอส แล้วก็เอามาขึ้นเตาย่างแบบนี้เลย ซึ่งเวลาสั่งนะคะ ถ้าชอบเผ็ดแนะนำให้บอกว่าเอาแบบล่าด้วยค่ะ เขาจะโรยพริกให้ ตัวไก่คือนุ่มมากค่ะทุกคนซึ่งต่อมานะคะเป็นร้านเต้าหู้เหม็นแบบย่างค่ะ ถ้าใครกลัวแบบทอดกลิ่นแรงเกินไปแนะนำให้จัดแบบย่างเลยค่ะ จะกินง่ายกว่าเยอะเลย เวลากินนะคะ เขาจะใส่ผักดองกับโรยผักชีมาให้ด้วยค่ะ พอกัดเข้าไปคือมันไม่เหม็นแบบที่คิดนะคะ ทุกคนกินง่ายมาก ร้านต่อมานะคะ แพรมาจัดชาสมุนไพรไต้หวันค่ะ สั่งแบบเย็น ซึ่งตัวชานะคะ ตอนดื่มรสชาติเขาจะเย็นๆเหมือน feel mint ผสมกับน้ำเฉาก๊วย แก้วนี้คือสดชื่นจริงค่ะ และต่อมาเป็นร้านนมสดทอด ซึ่งที่ร้านนะคะ เขาจะทำนมสดเป็นก้อนๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปเสียบไม้ชุบแป้งทอดแบบนี้นะคะ หน้าตาสีเหลืองทองน่ากินสุดๆเลยค่ะ พอกัดเข้าไปนะคะ จะได้รสชาตินมมี feel ละลายในปากแต่ระวังร้อนนิดนึงนะคะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านของอบของย่างค่ะ พอเราสั่งเสร็จเขาก็จะเอาไปคลุกกับผงให้นะคะ อันนี้แพรเอามาทั้งปีกไก่หนังไก่น่องไก่แล้วก็ไส้กรอกข้าว แล้วข้างบนเขาจะโรยพริกกับเครื่องเทศให้นะคะ ส่วนตัวแพรแนะนำน่องไก่แบบอันใหญ่เลยค่ะ แต่ตอนกินนะคะ ระวังพริกปลิวเข้าตานิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะแสบตาเอานะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็เดินมาเจอร้านข้าวโพดย่างค่ะ จะเป็นข้าวโพดเอาไปย่างนะคะ แล้วก็ทาด้วยซอสบาร์บีคิว ซึ่งร้านนี้นะคะข้าวโพดเขาจะคิดตามน้ำหนักค่ะ ตัวข้าวโพดเขาจะเป็น feel เหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวของบ้านเราเลย เนื้อข้าวโพดจะออกนิ่มๆนุ่มๆนะคะ ตัวซอสคือไม่เผ็ดมากกินได้เพลินๆ และร้านถัดมานะคะอยากจะบอกว่าหน้าตาคุ้นมากค่ะ แอบเหมือนไข่นกกระทาไข่เต่าบ้านเราเลย ซึ่งขนมตัวนี้นะคะทำมาจากมันเหมือนกันค่ะ เอาไปทอดอะไรเหมือนกันหมด แต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันค่ะ ติดตรงที่ขาดรสชาติหวานมันนะคะ ไม่เหมือนกับที่เรากินที่ประเทศไทย แต่ถ้าใครไม่ชอบรสชาติมันๆอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะชอบค่ะ เพราะมันมีความกรอบข้างในก็จะมีความหนึบๆนะคะ และถัดมานะคะแพรเดินมาเจอร้านขนมไข่ค่ะ ซึ่งเขาทำออกมาได้หน้าตาเหมือนไข่จริงๆค่ะทุกคน แต่รสชาตินะคะจะคล้ายๆเหมือนแป้งโตเกียวแถวบ้านเราเลย ตอนที่กัดเข้าไปนะคะ ตัวแป้งข้างนอกจะกรอบๆข้างในจะมีความนุ่มนิดๆค่ะ และพอเดินเข้ามาเรื่อยๆในซอยนะคะ เราก็ไปเจอร้านโมจิปั้นสดค่ะ ของเจ้านี้เขาจะมีสามไส้เลย ไส้ถั่วลิสง ไส้งาดำ แล้วก็ไส้ถั่วแดง ซึ่งพอสั่งเสร็จนะคะ เขาก็จะเอาแป้งมาห่อไส้ให้แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะไปคลุกกับผงถั่วป่นข้างนอกค่ะ ตัวถั่วป่นข้างนอกก็จะหอมๆ ตัวแป้งก็จะมีความนุ่มหนึบนะคะ ซึ่งเวลาสั่งนะคะ จะสั่งไส้ล้วนหรือสั่งแบบไส้ผสมก็ได้ อันนี้แพรชอบรสชาติดีเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็เดินส่องร้านของกินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นร้านเต้าหู้เหม็นแบบทอดกลิ่นก็ค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึง และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านหูเจียวปิ่งค่ะ เป็นซาลาเปาอบโอ่งข้างในจะเป็นไส้หมูนะคะ แล้วพอเขาใส่ไส้หมูเสร็จนะคะเขาก็ยัดต้นหอมเข้าไปแบบนี้ค่ะ ใส่มาเยอะมาก และพอหลังจากห่อเสร็จนะคะ เขาก็จะเอาแป้งซาลาเปาไปแปะไว้ที่โอ่งแบบนี้เลย แล้วเขานะคะก็จะปิดฝาอบจนแป้งซาลาเปาสุกเลยค่ะ ออกมาได้เป็นซาลาเปาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งช่วงที่ไปเดินอากาศเย็นมากถ้าได้กินซาลาเปาอุ่นๆแบบนี้นะคะรับรองว่าฟินเลยค่ะทุกคน ตอนกัดเข้าไปนะคะ แนะนำให้ระวังเขาลวกปากด้วยค่ะ จะแอบมีน้ำร้อนๆนิดนึง แล้วพอกินซาลาเปาอบเสร็จนะคะ เราก็เดินมาจัดน้ำแคนเบอรี่กันต่อค่ะ ที่ร้านนี้เขาก็จะมีแก้วหลายไซส์เลย รสชาติก็คือเปรี้ยวหวานสดชื่นนะคะ ได้รสชาติมะนาวด้วย เพราะที่ร้านเขาจะเติมมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ และร้านต่อมานะคะ จะเป็นร้านไข่นกกระทาย่างค่ะ แต่จริงๆแพรว่ามันเหมือนไข่นกกระทาทอดในครกมากกว่า เพราะว่าน้ำมันจะค่อนข้างเยอะเลยค่ะ และที่หน้าร้านนะคะเขาจะมีซอสกับผงให้โรยด้วยค่ะอันนี้ก็เลยทาซอสแบบเผ็ดๆแล้วก็โรยผงพริกลงไป และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านอาเฮยทินูเดิลค่ะ เขาจะเป็นบะหมี่นะคะ ใส่ไปในน้ำซุปที่มันเหนียวๆแบบนี้ feel คล้ายกระเพาะปลาเลยค่ะ แล้วก็จะใส่หอยแล้วก็เครื่องในลงมาด้วย ซึ่งส่วนตัวนะคะ แพรว่าน้ำซุปเขาอะรสชาติกลมกล่อมดี แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนทานรสจัด ส่วนตัวเส้นบะหมี่ของเขานะคะ ก็จะนุ่มๆดีให้มาค่อนข้างเยอะเลย และร้านถัดมานะคะ เรามาจัดปลาหมึกย่างค่ะ ของเจ้านี้เขาจะเป็นปลาหมึกเป็นตัวๆย่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะทาซอสแล้วก็โรยพวกเครื่องเทศ ซึ่งพอย่างเสร็จนะคะ เขาก็จะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ให้เราค่ะ เสร็จแล้วก็จะโรยผงพริกให้ แต่ว่าปลาหมึกที่เนี่ยเขาจะไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นะคะ แต่ส่วนตัวว่าก็ไม่ติดนะคะ อร่อยไปอีกแบบนึง และร้านต่อมานะคะ แพรไปเจอร้านไส้กรอกข้าวยัดไส้ไส้กรอกอีกทีนึงค่ะ ที่ร้านเขาจะเอาไส้กรอกข้าวไปย่างนะคะ เสร็จแล้วก็ทาซอสแล้วก็ห่อไส้กรอกแบบนี้ เวลากินแล้วก็จะบิดออกมา แล้วพอกัดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอทั้งข้าวแล้วก็ไส้กรอกช่ำๆซึ่งแพรแนะนำให้ลองสั่งเป็นรสกระเทียมดูนะคะ อร่อยดีค่ะ และถัดมานะคะเราก็มาจัดน้ำอีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นร้านน้ำส้ม ซึ่งเวลาตักนะคะ เขาจะใส่น้ำมะนาวลงไปด้วยค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานสดชื่นดีซึ่งถ้าใครไม่รู้จะสั่งน้ำไหนกินนะคะ แนะนำให้กินน้ำนี้เลยค่ะ กินง่ายสุดแล้วค่ะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านน้ำแตงโมค่ะ เขาก็จะเอาแตงโมไปคั้นออกมาเป็นน้ำใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะซึ่งจริงๆรสชาตินะคะ ก็คือน้ำแตงโมสกัดเย็นทั่วไปค่ะ แต่ขวดเขาเก๋ดีนี่เลยจัดมาขวดนึง แล้วจากนั้นนะคะ แพรก็มาเจอร้านน้ำมะละกอปั่นนมสดค่ะ เขาก็จะเอานมสดใส่กับมะละกอนะคะ เติมน้ำแข็งลงไปแล้วก็ปั่นออกมา ซึ่งตอนที่ดูดนะคะ จะได้กลิ่นมะละกอสุกชัดเจนเลยค่ะ ถ้าใครชอบมะละกอกับนมก็ไปลองจัดกันดูนะคะและร้านต่อมานะคะ แพรเรียกว่าร้านกุ้งคกค่ะ เพราะวิธีทำมันจะแอบคล้ายๆกับหอยโคกบ้านเราเลย จะใส่แป้งใส่ไข่นะคะ แต่ว่าของร้านนี้เขาจะมีใส่ชีสด้วย แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ ตอนทำนะอยากจะบอกว่าน่ากินมากสีเหลืองทองมีความชีสเยิ้มด้วยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะโรยผงต่างๆให้ นี่จัดเป็นแบบโรยผงสาหร่ายมาลองนะคะ ตอนที่กินรวมๆแพรว่าอร่อยดีนะคะ แต่ว่าติดเค็มไปนิดนึง แล้วจากนั้นนะคะเราก็เดินมาเจอร้านเนื้อย่างค่ะ ร้านนี้เขามีทั้งหมูไก่วัวแกะแล้วก็ตูดไก่นะคะ เขาก็จะไปเสียบไม้ย่างทาน้ำมันแล้วก็โรยผงพริกแบบนี้เลย ซึ่งเนื้อย่างของเจ้านี้นะคะ เขาจะไม่ได้ออกเผ็ดมากค่ะ มีความหอมเครื่องเทศมากกว่า จะไม่ค่อยเหมือนหม่าล่าแถวบ้านเรานะคะ แล้วพอกินเนื้อย่างเสร็จนะคะ แพรก็เดินมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดนึ่งสดค่ะ เขาก็จะนึ่งเป็นถาดๆแบบนี้เลย วันนี้แพรสั่งเป็นแบบใส่ไข่หมูแล้วก็กุ้งนะคะ เขาก็จะราดแป้งลงไป เสร็จแล้วก็จะตอกไข่ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ไข่เสร็จนะคะ เขาก็จะใส่ผักที่สับเป็นชิ้นๆลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไป แล้วก็ยีเข้ากันแบบนี้เลย แล้วจากนั้นนะคะเขาจะดันถาดเข้าไปนึ่งค่ะ พอนึ่งจนสุกเขาก็จะเอามารูดแป้งออกจากถาดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วย แล้วก็ราดน้ำซอสให้เราฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ เอาดีๆร้านนี้อร่อยนะคะ พอตักขึ้นมาคือแป้งมีความเหนียวนุ่มยืด ไส้ก็คือกำลังดีเลย น้ำซอสไม่เค็มเกินไป แล้วจากนั้นนะคะ ร้านสุดท้ายของวันนี้เราก็มาจัดบะหมี่เย็นกันค่ะ ข้างหน้าร้านเขาจะมีโลโก้มิชลินด้วย ตัวซอสเขาจะมีความถั่วๆหน่อยนะคะ เวลากินนะคะก็คลุกให้เข้ากันนิดนึงแบบนี้ค่ะ ตัวเส้นก็คือเย็นกำลังดีเลย ส่วนซอสนะคะ มีรสชาติเผ็ดจากน้ำมันพริกที่เขาราดมา แล้วพอกินเสร็จนะคะ เราก็นั่งรถไฟจากสถานีเจี้ยนถานกลับไปที่สถานีไทเป Main Station เพื่อกลับไปที่พักปอรอทริปไต้หวันยังมีอีกสามตอนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ